ผมว่าเขาไม่ได้ช่วยอะแค่บังเอิญมาแบบว่ามาตีด้วยเฉยๆเราอยากสุ่มกาชาเพราะว่าเราชอบสุ่มกาชาจ้า มาเอาอะไรก่อนดีอยากได้คนมาช่วยตีอ่ะ นี่เรามีพวกพวกแล้วมาตามเราแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะเราอยู่เกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า SCP 3000 หรือ SCP Simulator นั่นเองนะครับผมซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบฝีมือคนไทยนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ผมเนี่ยเล่น map เขามาโดยตลอดเลยก็คือช่องเหมียวเดฟนั่นเองนะครับผมอ่ะไม่เคยเล่นเลยนะนี่ยังไม่เคยเล่นสักครั้งเลยก็ว่าจะมาลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะบวกกับว่ามีคน request ด้วยแหละเอ้ยพี่เล่นแบบให้ดูให้ผมดูหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะฮะอ๋อโอเคป่ะป่ะป่ะนี่คือท่าฟันนะฮะชิง ชิงชิงเออเอออืมชิง ชิง มีเสียงด้วย อืมแนวแบบ simulator เราก็เป็นแนวที่เราชอบเหมือนกันนะ อยากลองดูเป็นยังไงไหนดูเซ นี่คืออะไรอ่ะ summon โอ้สุ่มกาชาสุ่มกาชาอีกแล้วชอบชอบชอบ เหมียวเดฟเราอยากสุ่มกาชาเดี๋ยวไว้ค่อยขอกัน <laughs> เฮ้ยมีอาวุธพี่เวลอยากอุ้ยเจ๋งอะชอบชอบโอเคเก็บไว้ก่อนปะปะปะอันนี้คืออะไรอะอ๋อนี่ไงเลเวลหนึ่งน่าจะเข้าได้เลย บาย ว้าว ว้าวเราก็ต้องฟันใช่ไหมเออเออหมาชิง อ่า ได้เงินด้วยนิดนึงแปดบาท ไป อุ้ยถ้าเราฟันกับเพื่อนมันจะได้ไหมอุ้ยที่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> ของเพื่อนเหรอเฮ้ยเราเธอเราฟันด้วยเราฟันด้วยเราฟันด้วยปะปะปะไปฟันด้วยกันอยากรู้ถ้าฟันด้วยกันนี่มันจะได้เงินด้วยกันไหม ได้ด้วยกันปะเหมือนได้ด้วยกันเลยอ่ะใช่ไหมเธอใช่แหละคงได้ด้วยกันแหละเธอโอเคปะงั้นต่อเลย หมาเอ้ยอัปเกรดแล้วเวลสามแล้วฮะทุกคนเวลสามแล้วว้าวทีนี้แหละค่ะทุกคนคราวนี้ผมจะได้เวลาอัปเกรดตัวเองบ้าง อัปเกรดไงเนี่ยนี่ป้า stat เมื่อกี้เนาะก็ตอนนี้เรามี skill point หกก็อัพ speed ไปหนึ่งเอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่าอัพอะไรนำปะแต่ก็คือแบบ เฮ้ยแต่ speed มันเต็มที่มัน limit มันคือสิบหรอ อัพอีกสักหน่อย อืมประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เอ่ออาวุธยังมีอันเดียวเองอะทำไงให้ได้อาวุธเพิ่มอะยังไม่ค่อยเข้าใจ อุ้ยแต่เขาคนนี้เขามีสัตว์เลี้ยงด้วยอะโคตรเท่ เราไปดูโซนอื่นหน่อยดีกว่า อ๋อเข้าใจแล้วเก็บเหรียญเพื่อไปฟาร์มเป็นอันนี้ต่อไปอ่า get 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 ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราฟาร์มอีกสักแป๊บนึงแล้วกัน ได้เวลาเข้าสู่ด่านถัดไป ไหนดูซิด่านถัดไปมันจะเป็นยังไงบ้าง interact หน่อยซื้อช่วยไหนอุ้ยหน้าตาเป็นซอมบี้เหรอ อุ้ย ซอมบี้ โอ้โหดูวิธีการตีดิ อุ้ยตีนานกว่าเดิมด้วยนะเนี่ย อ่าได้ตังค์เยอะขึ้นไหมน่าจะได้เยอะขึ้นแหละ มี เอ เอ เอฟ เค ฟาร์มไหมทุกคน อยากแบบว่า อยากให้มัน เอ เอฟ เค ได้นะถ้าถ้าถ้าแบบว่าเหมียวเดฟดูอยู่เราอยากให้มันมี เอ เอฟ เค ฟาร์มได้อะ <laughs> เดินไปฟาร์มเรื่อยๆ <laughs> นายเราขอเฮ้ยมันจะถ้าเราแตะก่อนแล้วเพื่อนมาช่วยฟันเหมือนจะได้นะทุกคนเนี่ยผมแตะปุ๊บนะนี่ผมแตะแล้วนะดูนะเขาฟันเนี่ย เฮ้ยเข้าใจแล้วอ่าผมรู้วิธีแล้ว <coughs> ผมรู้วิธีแล้วนี่ผมฟันก่อนแล้วให้เขาตีเนี่ยเป็นไงผมไม่ต้องออกแรงเยอะ อ่ะผมตีนิดนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาต้องมาตีผมตีนายตีหน่อย อ่าอุ้ยขอบคุณนะขอบคุณรักที่สุดเลยนายนายช่วยเราได้เยอะมากนายตัวนี้นายตัวนี้ เรารู้วิธี นายตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวอันนะ เนี่ยเหลี่ยมไงตัวนี้อันนะขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะตัวนี้นายนายนายเฮ้ย เฮ้ยทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย <laughs> เขาช่วยเราหรือว่าเขาไม่ได้ช่วยเรากันแน่วะ ไม่แน่ใจแล้วนะฮะหลังๆรู้สึกว่าเดี๋ยวไม่ได้ช่วยผมเลย นายตรงนี้ในนี่ตัวนี้ตัวนี้นายตัวนี้ตัวนี้ อ่าผมว่าเขาไม่ได้ช่วยอะแค่บังเอิญมาแบบว่ามาตีด้วยเฉยๆสารหลงดีใจเนี่ย เฮ้ยนาย ไปแล้วเหรอ โอ้เขาไปแล้วอะโอเคตอนนี้เราได้ตังค์สามร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขออัพ stat ก่อนดีกว่า อัพ stat อัพ speed ไปหนึ่งอย่างละหนึ่ง สงอตหนึ่งกันหนึ่ง speed อีก ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนี่ปะทุกคนตอนนี้เราเข้าสู่ด่านนี้แล้วนะฮะเลเวลสามนะครับ ซื้อเลยครับ ชวบเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ยมีคนช่วยฟันมีคนช่วยฟันขอบคุณนะขอบคุณนะฟันด้วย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 ขอบคุณนะอุ้ยมันดีอย่างนี้แหละมีคนช่วยเฮ้ยเราขอเราขอเชงเชงนายนาย นายเอ้านายโหตีไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนดูดิ <laughs> อุ้ยตีไม่ค่อยเข้าเลยอะเออสวยเลเวลสิบสี่แล้วทุกคนอีกเดียวอีกนิดเดียวขอสิบห้าได้ไหมขอสิบห้าได้ไหมจะได้สวยๆโอ้ตอนนี้คนมาเต็มเลยอะโอ้ยผมขอฟันนิดนึงผมขอฟันนิดนึงสวยสวยครับอย่างนั้นแหละครับดีครับดีดีดีฮะ ทางไหนต่อฮะทางไหนต่อตัวนี้ไหมฮะตัวนี้ไหมเอาเอาตัวไหนล่ะเฮ้ยพี่พี่บางทีผมก็ตามไม่ทันนะพี่นะ ตัวนี้ใช่ไหมอ่าผมรู้ผมรู้ผมฟันล้อละสวยครับสวยครับ ตัวไหนต่อครับตัวไหนต่อตัวไหนต่อโอ้โหตาลายแล้วนะตาลายแล้วนะขอด้วยขอด้วยขอด้วยไม่ทันนะโอ้โหตัวนี้ต้องมีคนมาเอา ฟันครับผมช่วยฟัน อ่าเก็บตาอยู่ตัวนี้ครับตัวไหนฮะตัวนี้ตัวนี้อุ้ยอุ้ยเธอเธออุ้ยไม่ทันนะไม่ทัน นี่ ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลยไม่ทันเอ้ยได้อยู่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  ตัวไหนไปแล้วหรอ เราอยากสุ่มกาชาเพราะว่าเราชอบสุ่มกาชาจ้า มาเอาอะไรก่อนดีอยากได้คนมาช่วยตีอ่ะนี่แหละ อู้ summon ห้าตัวได้ใช้สองร้อยห้าสิบเลยเหรออืม rate ที่ยากที่สุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็อยากว่ายากนะที่เหลืออืม คำว่ากาชากับเราเราชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสุ่มเลยดีกว่าห้าตัวเริ่มเลยหนึ่งสองสาม common จ้า common จ้า common จ้า เอ้ย uncommon นี้ได้อยู่อุ้ย rare อุ้ยมันต้องอย่างงั้นอุ้ยอย่างน้อยก็ได้ดีๆนิดนึงนะ แล้วอย่างนี้เราใส่ยังไงอ่ะขอลองใส่หน่อยได้ไหม อ๋อใส่ได้สองตัวเหรอเราก็ต้องใส่อันนี้เปล่า นี้มัน rare อันนี้มันก็ rare นี่เรามีพวกพวกแล้วมาตามเราแล้ว อาวุธบ้างอาวุธบ้างขอเปลี่ยนอาวุธบ้างอาวุธใช้อะไรอ่า ขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่ะหวังสุ่มไปเปล่าแต่ไม่รู้แต่อยากได้อะนะขอนะหนึ่งสองสาม uncommon โอ้ยมาดีมา uncommon โอ้ยสวยสวยสวย uncommon อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยแต่วัดก็เยอะไปนะบางทีอ่ะโอ้โหทำไมผมได้แต่ดาบได้แต่ อ๋อ uncommon คือมันก็คืออยู่แค่อันเนี้ย เหมือนจะดีใจทำไมเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นโอเค ผมใส่อาวุธก่อนละกัน อาวุธอาวุธ มันมีอันเนี้ยมันขัดได้ไหมไม่ได้เอาปืนหรือเอาอันนี้ดีวะลองลองสองแบบแล้วกันเอาดาบก่อน มาทุกคนแล้วตอนนี้ครับผมมีดาบแล้วผมก็มีพวกพ้องนะฮะพวกพ้องที่เข้ามาช่วยนะครับผมจะเอาด่านด่านนี้เหมือนเดิมแล้วกันมันได้ตังค์เยอะดี เลเวลสามเนี่ย เพื่อเรามาแล้วเรามาพร้อมกับการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่นี้เรามีพวกมาช่วยตีตีด้วยนายตี ว้าวตีดีขึ้นเออ เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะก็ครั้งหน้าเนี่ยผมจะเป็นยังไงกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวแล้วล่ะเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้